วันนี้เวลา 18:14 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลง ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วิทยาลัยเสนาธิการทหาร วิทยาลัยการทัพบก วิทยาลัยการทัพเรือ วิทยาลัยการทัพอากาศ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือ และโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 1,282 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ โอกาสนี้พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุด พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก พลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศรวมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ทั้งนี้สถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูงเป็นสถาบันการศึกษาหลักของกองทัพที่มีความมุ่งหมายให้นักศึกษาได้เพิ่มพูนความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติเพื่อให้สามารถประเมินและกำหนดยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ทางการทหารอำนวยการปฏิบัติการร่วมและสามารถปฏิบัติหน้าที่นายทหารฝ่ายเสนาธิการของกองทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ปัจจุบัน วิทยาการและสถานการณ์ต่างๆมีความเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าไป อย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับ ศัพท์วิทยาการเกี่ยวกับการรักษาความมั่นคง และสถานการณ์ที่สัมพันธ์เกี่ยวข้อง ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงของหน่วยต่างๆ ทั้ง ทหารและพลเรือน ควรจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ และติดตามให้เท่ากันอยู่เสมอ ข้าพเจ้าจึงขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน ที่ได้ มาเข้ารับการศึกษาอบรมเป็นพิเศษในหลักสูตรต่างๆนี้ และหวังว่าท่านจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน ให้ประสานส่งเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองของเราสืบไป